目の前に立ちふさがっているように見える。それでも季節は何も知らないような顔をして、あたしの前を通り過ぎてゆく。
โอ้ยมดเอ้ยรู้ว่ามันเศร้าก็ดูอยู่ได้อะไรที่มันเศร้ามากไปเนี่ยมันทำให้ชีวิตเศร้าหมองนะน้องวัยนี้นะต้องเกรียนเกรียนแบบน้องไผ่ในโฮอร์โมนเห็นไหม
โหพี่ตั้มคนละเรื่องเลยพี่เรื่องนี้แบบซึ้งมากอะพี่ดูแล้วแบบ
อืม อืม
เห็นคุณค่าของคนในครอบครัวเลยอะ
อืม
พี่รู้ป่าวว่าความรักของแม่มันแบบยิ่งใหญ่มากจริงอะ
เฮ้ยพี่ก็เข้าใจแล้วนะแต่ว่าละครที่มดดูอะนะทำไมมันต้องเศร้าขนาดเนี้ยเหมือนใครจะตายเลยน้องเอ้ย
พี่ใช่ดีนี่พี่รู้ปะเนี่ยนางเอกเนี่ยนะอายุแค่สิบสี่เองอะเป็นนักกีฬาเป็นผู้ควบคุมวงดนตรีเรียนก็เก่งแต่น้องป่วยเป็นโรค
อืม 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 โอ้โห
เอ แอล เอส พี่
โอ้โหเอแอลเอส
ตายตั้งแต่วัยรุ่น
โรคนี้ที่เขาเรียกว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือเปล่าพี่เคยได้ยิน
เออ นั่นน่ะดี
นักมวยแชมป์โลกของไทยก็ตายเรื่องโรคนี้มาแล้วนะเป็นโรคที่น่าสงสารมากเลยถือว่าโชคร้ายมากๆเลยน้องเอ้ย
หรอ เออพี่ตามไอ้โรคนี้มันน่ากลัวจริงๆนะมดชักอยากจะรู้แล้วว่าแบบใครเป็นได้บ้างเป็นยังไงลักษณะของโรคอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
พี่ว่าเราโทรหาใครดีอะที่จะแบบเป็นกูรูตัวจริงของเราเลย
เป็นใครไปไม่ได้ต้องคุณหมอตั้มเท่านั้นเดี๋ยวพี่โทรนัดให้
เออเออโทรเลยโทรเลย
ไม่มีโทรศัพท์อะหมด ยืมโทรศัพท์มดโทรหน่อยดิ โทรหน่อยโทรหน่อยนะ
พี่ตั้มนี่ไปจ่ายค่าโทรศัพท์ได้แล้วนะมาใช้มุกนี้ตลอดเลย
รู้ไตอีกละท่านผู้ชมครับระหว่างคุณมดกำลังโทรหาคุณหมอตั้มนะครับไปชมสกู๊ปเกี่ยวกับเรื่องโรคนี้นะครับจากทีมงานเราก่อนครับ
โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของต่อมไทมัส ซึ่งเชื่อว่ามีความสัมพันธ์กับภาวะคุ้มกันของร่างกาย ส่งผลให้ผู้ป่วยมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงในหลายๆบริเวณ ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในจุดที่มีการใช้กล้ามเนื้อมัดนั้นๆ ซ้ำๆ จึงพบว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้จะมีอาการอ่อนแรงในช่วงเวลาสาย หรือช่วงบ่ายๆของวัน หลังจากได้พักแล้ว อาการอ่อนแรงก็จะกลับมาเป็นปกติ แต่ก็ยังมีโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิดอันตรายที่อาจทำให้เสียชีวิตได้ เช่น โรค เอ แอล เอส ไมนัสทีเรียกราวิส หรือโรค เอ็ม จี